เขาดูนิ่งๆเฉยๆ เขามีแอบส่องเราบ้างหรือเปล่าว้าเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจปัญหาคาใจตรงนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูพลังงานกันนะ นี่คือการ random หากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันหากคุณรู้สึกว่า ไม่ใช่พลังงานของคุณเท่าไหร่ไม่ตรงกับความต้องการของใจไม่เป็นไรคลิปนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปฟังคลิปอื่นแทนคลิปใหม่แทนได้นะจ๊ะส่วนใครที่ตรงอ่ะเดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะกำลังตั้งคำถามสำหรับคนที่แบบอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆกับเราเนาะไม่รู้ว่าเขา สนใจส่องเราบ้างไหมหรือเขาไม่ได้สนใจส่องอะไรเราเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาสับไพ่ดูพลังงานกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก่อนละกันเนาะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ ว้าว คนที่ เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณกำลังมีความรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณรู้จักรู้จักกับเขามาเนาะหรือว่าเอ่อ เคยบางคนอาจจะเคยใกล้ชิดบางคนอาจจะไม่เคยใกล้ชิดเลยก็ได้แต่ว่าเท่าที่รู้จักมาเท่าที่นึกถึงคนที่เอ่อ เป็นคนที่คุณกำลังตั้งคำถามเนี้ยว่าเขาเขามีแบบส่องเราบ้างไหมเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาน่าจะนิ่งเงียบหรือเฉยกับคุณมากๆนะเออ หรือคุณกำลังนึกย้อนถึงอดีตเนาะหรือช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าเขาดูนิ่งดูเงียบดูเฉยกับคุณเหลือเกินนะจนคุณไม่แน่ใจว่าเขาแบบมีส่องเราบ้างไหมหรือให้ความสนใจเราบ้างหรือเปล่านะคุณอาจจะกำลังกังวลในจุดนี้นะคะอืมคือพอนึกย้อนกลับไปพอพอคุณเจอคลิปนี้สิ่งแรกที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณเลยคือคุณนึกย้อนเลยว่าเออที่ผ่านมาเขาดูนิ่งมากเลยนะเขามีการแบบส่องเราบ้างไหมหรือเขาสนใจเราบ้างหรือเปล่าอ่ามันเอออ่ามันก็เลยทำให้คุณเกิดคำถามนี้ขึ้นมาอ่ะ ต่อมาขอดูพลังงานของเขาหน่อยละกันเนาะคนที่คุณนึกถึงอยู่ว่าพลังงานของเขาเป็นแบบไหนเนาะ อืม พลังงานของคนคนนี้นะเอาจริงๆ เขาก็ดูเหมือนกับว่าบางทีเขาก็ดูสนใจหรือบางคนนะ บางคนที่เจอคลิปนี้อะค่ะเวลาต่อหน้าเขาดูสนใจแต่เวลาห่างหายกันไปเขาดูเงียบหายไปเลยก็ได้นะมันก็เลยไม่แปลกเลยที่คุณจะรู้สึกสงสัยว่าเขามีส่องเราบ้างไหมเขาสนใจเราหรือเปล่าหรือถ้าเกิดได้คุยกันโอเคเขาทั่วทำเหมือนสนใจแต่พอไม่คุยกันเท่าไหร่เขาดูไม่สนใจเลยหรือบางครั้งบางทีนะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาสนใจคุณจริงๆไหมหรือว่าเขาแค่แบบว่า หมาหยอกไก่หรืออาจจะแค่แบบหวานเสน่ห์โปรยเสน่ห์ใส่คุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีคุณพยายามเข้าหาเขาเขาก็ดู มีมิตรไมตรีที่ดีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้มิตรไมตรีที่ดีเนี่ยมันเป็นเพราะการรักษามารยาทของเขาหรือเปล่านะเออเขาส่องเราบ้างไหมหรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นแบบไหนเนาะ ก็ดูมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสัมพันธ์กันเนาะ แต่มันในความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอะ มันก็ทำให้คุณไม่แน่ใจอยู่ดีว่าเขาแบบสนใจหรือส่องเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่ายังไง เออเดี๋ยวขอดูอีกสักไกด์อีกอีกขยายนิดนึงแล้วกันความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะ มันดูเป็นพลังงานดีๆอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ได้แย่เลยนะเอาจริงๆบางคนความสัมพันธ์ดีด้วยซ้ำอ่ะบางคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เผลอๆความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้แย่เลยดูดีด้วยซ้ำดูเขาก็ take care ดูแลเอาใจใส่คุณ แต่คุณสงสัยว่าเขาส่องเราบ้างไหมหรือว่าแบบ บางทีเขานิ่งๆเงียบๆไปสนใจเราบ้างหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะว่า บางทีเขาดูเงียบจนคุณอาจจะรู้สึกกังวลใจก็ได้เนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่าเวลาเขาเงียบๆไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยเออเขาอาจจะมีทีท่าที่ดูแบบนิ่งๆเงียบๆเฉยๆเนาะ หรือเขาอาจจะไม่ take action กับคุณในโซเชียลก็ได้นะ เออนะคนเนี้ย คือเวลาเจอหน้ากันโอเคแต่ถ้าเกิดว่าในทางโซเชียลเผลอๆเขาไม่ take action อะไรกับคุณเลยก็ได้นะอืม มันก็เลยทำให้คุณกังวลใจไม่สบายใจอ่ะขอดูพลังงานหน่อยละกันว่าเขามีแบบแอบส่องคุณบ้างหรือเปล่าขอสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่า เขาดูนิ่งดูเงียบดูเฉยอะ ดูนิ่งดูเงียบ ดูเฉย ส่องไหมเหรอแต่ก็ดูจะเสพสื่ออยู่เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงาน guideline เพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะ guideline อะไรนะคะ โอ้โห ชัดเจนเลยว่า เขาแอบส่องคุณทุกคืนนะคะ แต่เขาทำเป็นไม่สนใจ ว้ายเหรอ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีการแอบส่องคุณทุกคืน แต่เขาทำเป็นทำไมไม่สนใจ ว้ายอะไรกันเนี่ย นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะมีการส่องคุณอยู่ทุกค่ำคืนเลยนะ พอไพ่ขึ้นพลังงานของความอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณ แต่ทำเป็นไม่สนใจ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์นะหรือไม่แสดงตัวว่าเขาส่งเขาส่องอะไรคุณ แต่จริงๆแล้วเขาส่องคุณอยู่นะ นะแล้วเขาส่องอะไรคุณบ้างหากคุณอยากรู้เอาวันนี้เดี๋ยวมาไขข้อข้องใจที่หนูสงสัยกันเลยมาอืมนะเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้สามสัญญาณไม่ใช่สามสัญญาณสิสามสิ่งที่เขาแอบส่องคุณแต่ทำเป็นไม่สนใจนะสามสิ่งที่เขาแอบส่องคุณทุกคืนแต่ทำเป็นไม่สนใจจะเป็นอะไรกันบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Flee. Honest. Hidden truth <laughs> เออดะอ่ะ และนี่คือสามสัญญาณเอ้ยไม่ใช่สามสัญญาณสิสามสัญญาณอีกแล้วนะ <laughs> ติดปากติดปากเนาะสามสิ่งที่เขาแอบส่องคุณทุกคืนแต่ทำเป็นไม่สนใจไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์ไม่แสดงตัวได้แก่ หนึ่ง เขาส่องดูรูปของคุณทุกอันเลยนะคะว้ายดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาส่องดูรูปของคุณทุกรูปเลยนะคะรูปเก่าๆตั้งแต่ปัจจุบันยันอดีตดูเหมือนเขามีความรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะโอ้นะดูรูปของคุณทุกคืนนะแต่ไม่แสดงตัวไม่ค่อยไลค์ไม่ค่อยคอมเมนต์ไม่แสดงตัวให้รู้แต่ต้องบอกเลยว่าเขาแอบดูรูปหนูทุกคืนเลยนะคะเออนะ ข้อที่สอง เขาดูว่าเราไปคอมเมนต์ไปกดไลค์กดใจให้ใครบ้างหรือเปล่าว้ายนะหรือเราส่องหรือเราโพสต์อะไรถึงใครบ้างว้ายเพราะดูความซื่อสัตย์ของเรา นะหรือดูความสนใจของเราดูความเจ้าชู้ของเราว่าเราเจ้าชู้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นทุกคืนที่เขาแอบส่องเรานะเขาส่องดูตัวตนของเราด้วยดูว่าเราชอบใครไหมไปส่องใครไหมไปกดไลค์กดใจคอมเมนต์ให้ใครบ้างไหมนะหรือว่ามีทีท่าเจ้าชงเจ้าชู้บ้างไหมโอ้ยดอเออนะและสุดท้ายค่ะ ข้อที่สาม เขาส่องดูว่ามีใครมาแอบจีบหนูหรือเปล่าว้ายนะสิ่งที่เขาส่องเราทุกค่ำคืนนั่นก็คือการส่องดูว่ามีใครมาเกาะแกะคุณบ้างหรือเปล่ามีใครมาไลค์มาคอมเมนต์มาจีบคุณหน้าไทม์ไลน์บ้างไหมอ๋อนะมาคอมเมนต์แบบว่าดูจะจีบดูจะแบบว่า เขาเรียกว่ามี hidden agenda กันหรือเปล่านะหรือมีใครมาคุยคุยเหมือนกับว่าแอบคุยกันไหมคือเขาอยากรู้ความเป็นไปอยากรู้ว่ามีใครมาจีบมาสนใจเราบ้างหรือเปล่าอืมนะและนี่คือสามสิ่งที่เขาแอบส่องเราทุกคืนแต่ไม่ยอมแสดงตัวออกมาหรือทำเป็นไม่สนใจอืมนะใครนะรับคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้หมอเนาะในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วนะก็ใครที่ อยากจะให้ทำคอนเทนต์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะหยิบ topic ของคุณนะประเด็นของคุณมาทำนะ อาจจะเป็นคลิป pick a card ก็ได้เป็น random ก็ดีนะคะเจอคลิปคำถามของเราเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะส่วนใครนะคะที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถทักมาได้ส่วนตัวนะจ๊ะก็ มีมี detail รายละเอียดอะไรต่างๆอยู่นะคะก็สามารถทักมาส่วนตัวได้มาจองคิวกันก่อนนะจ๊ะนะเออสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย